โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดยซิสเตอร์บังออนประทุมเทาผู้จัดการ ผู้อำนวยการ จัดทำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยฝ่ายบริหารงานวิชาการ การแก้ปัญหาการอ่านประสมคำไม่ได้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โดยใช้นวัตกรรม พยัญชนะสระประสมคำจำให้มั่นหรรษาพาเพลิน โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดศรีสะเกษ
โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดศรีสะเกษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน บริหารงานโดยซิสเตอร์บังออนประทุมเทา ผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนมารีวิทยา วันนี้ได้มอบหมายให้คณะครูนักเรียนโรงเรียนมารีวิทยา ได้นำเสนอรูปแบบและแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียน Best Practice ของสถานศึกษา ในหัวข้อ การแก้ปัญหาการอ่านประสมคำไม่ได้ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โดยใช้นวัตกรรม พยัญชนะ สระ ประสมคำ จำให้มั่น หรรษาพาเพลินสำหรับความสำคัญของนวัตกรรมนะคะที่ทางโรงเรียนเราได้จัดขึ้น การอ่านภาษาไทยเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทักษะการอ่านทำให้เกิดปัญญาทางความคิด มีความเชื่อมโยงกับการเขียน ช่วยให้นักเรียนเกิดการประสานความเข้าใจในลักษณะของภาษาไทย ดังนั้นการอ่านจึงเป็นการช่วยพัฒนาตนเอง ให้เกิดความตระหนัก รับรู้ในความงดงามของภาษา กระบวนการคิด และบูรณาการเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นพื้นฐานความเชื่อมโยงในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น เพื่อนำความรู้และความคิดไปใช้ในแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ จากการประเมินทักษะการอ่านของนักเรียน พบว่านักเรียนอ่านประสมคำไม่ได้ และขาดความรู้เกี่ยวกับพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ จึงก่อให้เกิดนวัตกรรมเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ก็คือเพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เพื่อกระตุ้นความสนใจในการอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียน เพื่อฝึกให้นักเรียนเกิดความใฝ่เรียนรู้ และให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ คณะครูของเราได้ประชุมกันร่วมกับท่านผู้บริหาร เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาสำรวจนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องของการอ่านในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ศึกษาและออกแบบนวัตกรรมเพื่อให้เหมาะสมในการแก้ปัญหา และนำสื่อนวัตกรรมไปใช้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุง และพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในกระบวนการสอน ซึ่งเราได้จัดทำนวัตกรรม 3 นวัตกรรมเป็นขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ก็คือ พยัญชนะวงล้อ 2 ก็คือบิงโกสระ และ 3 ก็คือกระดานสารพัดนึกเป็นการผสมคำ ลำดับต่อจากนี้ไปให้พบกับการนำนวัตกรรมไปใช้ ในห้องเรียนแบบมีชีวิตเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนที่ 1 กิจกรรม วงล้อพยัญชนะค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้พยัญชนะไทยค่ะ สาเหตุหลักที่เด็กอ่านไม่ออกนะคะ ก็จะเกิดจากการที่เด็กไม่รู้จักพยัญชนะค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนพยัญชนะกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ครูนะคะจะให้เด็กๆจำภาพและเสียงจากบัตรคำค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะกอไก่อ่านว่ากอ
กอไก่อ่านว่ากอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกตัวนะคะ จากนั้นครูจะวางบัตรคำแล้วให้นักเรียนสุ่มหยิบขึ้นมา พร้อมตอบว่า บัตรคำนั้นคือพยัญชนะอะไรค่ะ
ขอไข่อ่านว่าขอ กอไก่อ่านว่ากอ
และเมื่อเด็กๆจำภาพและชื่อเรียกของพยัญชนะได้แล้วนะคะ เราจะใช้วงล้อพยัญชนะค่ะ เพื่อดึงดูดความสนใจเพิ่มความสนใจของนักเรียนค่ะ โดยครูจะหมุนวงล้อแล้วให้นักเรียนตอบค่ะ
ดอเด็กค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้นักเรียนลองเล่นดูนะคะ ตอบดูค่ะลูก
ขอไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะ และเรายังมีชิงช้าพยัญชนะนะคะ ให้เด็กๆลองเล่นเพิ่มความจำได้มากขึ้นค่ะ ลอง ตอบ
ชี
ชอชิงเก่งมากค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะประเมินผลโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะ และจะนำไปสู่สระในขั้นตอนต่อไปค่ะ
มาค่ะ ค่ะขั้นตอนที่2นะคะขั้นตอนที่2ก็จะเป็นกิจกรรมสระน่ารู้นะคะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะเราจะมีชื่อกิจกรรมเรียกว่าเป็นสระบิงโกนะคะซึ่งสระบิงโกเนี่ยจะเพิ่มความสนใจนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจอยากเรียนรู้แล้วก็เพิ่มความจำให้นักเรียนจำสระในภาษาไทยได้อีกด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1 นะคะคุณครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะ 2 คุณครูจะแจกกระดานและเบี้ยให้กับนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ และ 3 คุณครูก็จะทำการสุ่มบัตรสระนะคะ เมื่อคุณครูสุ่มบัตรสระอะไรขึ้นมา ถ้านักเรียนมีก็ให้นักเรียนนำเบี้ยนะคะ ไปวางบนกระดานนะคะ ครูก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะบิงโกนะคะ ซึ่งการบิงโกเนี่ยก็จะต้องมีเบี้ยวางเรียงกันถึง 4 ตัวนะคะ โดยเบี้ยขออภัยค่ะ โดยเบี้ยนะคะจะต้องวางเป็นแนวนอน แนวตั้งหรือแนวทะแยงก็ได้ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตบมือ 1 ครั้ง ตบมือ 2 ครั้ง นักเรียนสังเกตกระดานของตัวเอง และก็เตรียมเบี้ยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะสุ่มดูว่า เราจะสุ่มได้บัตรสระอะไร สระอะไรเอ่ย
สระอิไม่มีค่ะ
ใครมีวางเลยนะคะ สระต่อไปสระ
สระโอไม่มีค่ะ
มีวางเลย สระต่อไป
สระอาไม่มีค่ะ
ใครมีวางเลยนะคะ สระต่อไปค่ะ
สระอูมีค่ะ
ต่อไป
สระแอไม่มีค่ะ
ใครไม่มีรอก่อนนะ สระต่อไป
สระไอมีค่ะ มีค่ะบิงโก
ค่ะ ก็เมื่อนักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากเราจะใช้บัตรสระนะคะ เราสามารถใช้สื่อนวัตกรรมตัวอื่นที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี CMC สระค่ะ ให้เขาได้เกิดความสนใจนะคะ เขาทำกิจกรรมเสร็จแล้วคุณครูก็จะประเมินนักเรียน โดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะหรือว่าแบบทดสอบเป็นลำดับต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของพยัญชนะและสระแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปสู่การประสมคำค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนผสมคำนำสู่การอ่านค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำนวัตกรรมพยัญชนะสระวรรณยุกต์มาใช้ในการผสมคำสร้างคำในการอ่านนะคะ โดยเราจะมีกระดานใช้กระดานสารพัดนึกค่ะ ในชุดกระดานนี้จะมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวสะกดค่ะ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เราจะมีบัตรคำให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆผสมคำนะคะพร้อมนะ 1 2 3คำว่าอะไรเอ่ย
ยางลบ
อ้าวยางลบ ยางลบ เสร็จแล้ว อ้าวสะกดไหนคะยางลบสะกดยังไงนะ
ยออางอยางลอโอบอลบยางลบ
ยางลบอ่ะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ่ะเซตกระดานค่ะเซตกระดาน อ่ะพร้อมไหมเอ่ย อ่ะคำที่สองค่ะหนึ่งสองสามคำว่าอะไรเอ่ย เสื้อ เสื้อมา เอ๊ะจะได้ไหมนะ เอาขึ้นมาดูหน่อยเอาสะกดคำนี้สิคะ นอกจากที่เราจะใช้เป็นบัตรคำแล้วนะคะเรายังสามารถ สร้างคำจากบัตรภาพได้ด้วยอ่ะตัวนี้เลยค่ะ อะไรเอ่ย หืมขออีกทีใช่หรือเปล่า <laughs> อะไรเอ่ย ควายใช่วัวไหมไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วอ่ะสะกดคำนี้สิคะ โอเคค่ะเมื่อเราให้เด็กๆทำกิจกรรมแล้วนะคะเราก็จะฝึกซ้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดการ ผสมคำนะคะและประเมินต่อไปค่ะนอกจากเราจะใช้ในวิชาภาษาไทยแล้วกระดานสารพัดชนิดนี้นะคะยังสามารถบูรณาการเข้ากับวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้น ผลของการดำเนินงานนะคะทำให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อ่านออกเขียนได้ทุกคน นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นค่ะ ปัจจัยของความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ก็คือได้รับการสนับสนุนจากท่านคณะครูผู้บริหารของเรา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการต่อยอดที่บ้าน นั่นก็คือผู้ปกครองของนักเรียนเราที่ให้ความร่วมมือในส่วนนี้ค่ะ การปรับปรุงนวัตกรรม การดูแลเอาใจใส่ของคณะครูของเรา นี่คือผลสำเร็จของการจัดทำนวัตกรรม การแก้ปัญหาการอ่านประสมคำไม่ได้ของนักเรียน
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ มีแนวปฏิบัติที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนที่เหมาะสม ระดับยอดเยี่ยมในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณค่ะ